สวัสดีครับผมชื่อนัทจักรปัญยาทพหรือว่าติ๊กอยากดันนะครับอาชีพผมเป็นศิลปินดารานักร้องแล้วก็ท,ทําธุรกิจมาหลายอย่างนะครับผมเป็นกดไหลย,ย้อนครับเป็นมานานหลายปีนะครับประมาณ2-3ปีแต่พอดีมีคุณป้าของผมนี่แหละป้าสมมาตรสุวรรณมาโจนแนะนําให้ทานซูเนตินตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันดีจริงเพราะว่าแต่ไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นนะฮะไม่ดีขึ้นก็เลยลองทานดูเห็นเขาบอกว่าดีก็ลองทานดูปรากฏว่า ทาน3วันแรกรู้สึกว่าดีขึ้นผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆพอครบ1เดือนสุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้นทําให้ผมหายจากโรคกรดไหลย้อนมันแปลกจริงๆครับต้องบอกก่อนว่าอาชีพศสลปินดาราลอกลองเนี่ยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับจะทําให้เกิอดอาการหลายๆอย่างดันขึ้นมาทางล้องขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ออกวันนี้ก็หายใจไม่ออกนะครับทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นนี่เพื่อนนะครับที่ดูอยู่นะครับลองทานดูเพราะว่าเป็นสารอาหารบําบัด ที่สามารถจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราขาดหายไปนี่กลับมาดีขึ้นนะครับเพราะผมไปหาหมอหลายที่หลายทางนะครับโรงพยาบาลไหนว่าดีก็ไปมาหมดแล้วยังไม่หายนะครับแต่พอทานซินซินแล้วสุขภาพผมดีขึ้น